สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยรวมครับผมของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเคยครับผมก็เป็นการปล่อยต่องวดของเลขนาคราชของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูตัวเลขผลสรุปกัน เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง <coughs> มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปกันเลยครับเลขนาคราชวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เลขนาคราชวางหุ้นรอบโลกไว้นะครับผม นะครับ วางรูดไว้ สาม กับ สี่ นะครับผม นะครับ หุ้นรอบโลกนี้นะครับผม นะเลขราชจะพูดบ่อยๆว่านะครับ ให้เอานำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นสำนักอื่น ท่านใดก็ได้ครับที่ท่านให้นะครับผม ให้หุ้นเฉพาะนะครับผม เรามาดูว่ามาตรงกันกับเลขตัวรูดนี้ไหม ถ้าตรงแล้วก็ให้มาดูชุดเจาะครับว่ามีตัวไหนไปตรงกับอาจารย์ท่านอื่นบ้างนะครับผม พยายามทำสติเยอะๆนะครับผม เพราะว่านะครับผม จะไปลงทุนทุกหุ้นไม่ได้นะครับผมนะครับ เอาครับ ทีนี้มาดูครับผม ตัวรูด สาม กับ สี่ นะครับ ต้องมาเช็คที่ฮานอยด้วยครับผมว่าหุ้นรอบโลกนี้ก็คุมฮานอยไว้นะครับผม มาดูครับ สาม เข้ากี่ครั้งครับผม สาม เข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม มาสี่ครั้งนะครับผม สี่ครับผม สี่มาหนึ่ง สี่มาหนึ่งครั้งนะครับผม นะครับผม ก็เข้าไปทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับผม นะครับ หุ้นรอบโลกนะครับ เข้ารูดไป ห้า ครั้งใน ห้า ฮานอยนะครับผม ก็เดินดีอย่างต่อเนื่องครับผมทีนี้มาดูส่วนของตระกูลฮานอยทั้งหมดนะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับ ตระกูลฮานอยนะครับผม นะครับผม ก็เช่นเคยครับผม ก็นำไปเปรียบเทียบอาจารย์อื่นด้วยนะครับผม นะครับผม เพื่อความเพิ่มความมั่นใจนะครับผม นะครับ มาดูครับผม ได้คาดวางรูด ห้า กับ เก้า ไว้ ห้า มากี่ครั้งครับผม ห้า มาหนึ่งครั้งนะครับผม ห้า มาหนึ่งครั้งครับ เก้าครับผมหนึ่ง สอง สาม สามนะครับเก้ามาสามครั้งนะครับผม เท่ากับสี่ครั้งนะครับผมตัวรูด นี่ครับผมเดินดีอย่างต่อเนื่องเหมือนกันครับผม ทีนี้มาเช็คครับผมว่าคู่เจาะคู่เน้นนั้นเข้าตัวใดอย่างไรนะครับผม ฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออกสอง หก เก้า หนึ่ง เจ็ดนะครับผม ก็ไปเข้าหกเก้านะครับ หกเก้าตรงนี้นะครับผม ตรงคู่เจาะนะครับผม หกเก้าบน นะครับ ฮานอยกาชาดครับผมผลที่ออก ศูนย์ หก ศูนย์ หก เก้านะครับผม ออกตัวเดิมครับแต่ออกตัวกลับนะครับผมนะครับก็ ดีใจด้วยครับผมนะครับฟาดเด้งๆไปนะครับตัวเดิมก็ นะครับ ฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออก แปด สาม สี่ แปด สามนะครับผม ก็เข้านะครับผมสามสี่คู่เน้นนะครับหุ้นรอบโลกตรงนี้ครับผม นะครับ เข้าแปดสามตรงนี้ครับผม นะครับผม นะครับ เข้าล่างนะครับ ฮานอยปกติครับผมผลที่ออกเก้าสามแปดออกตัวเดิมอีกแล้วครับแต่เป็นตัวกลับนะครับผมนะครับหุ้นรอบโลกนะครับ ล่างออกสองหก นะครับ ฮานอย วี พี ผลที่ออกครับผมเก้าห้าเก้าสามหนึ่งครับผม ก็เข้าห้าเก้านะครับผมตรงนี้ครับผม เข้าคู่เจาะนะครับผมฮานอยแล้วก็เข้าสามหนึ่งนะครับผม คู่เน้นหุ้นรอบโลกตรงนี้ครับผมคู่เจาะคู่เน้นนะครับผม ก็เข้าทั้งห้าฮานอยนะครับผม ก็ดีใจด้วยครับผม เอฟ ซี ครับ นะครับผม เราก็มาดูต่อครับผมวันที่สิบเจ็ดเลขราชปล่อยอะไรมาให้นะครับผม สิบเจ็ดนะครับผม เลขนาคราชสิบเจ็ดกพหกแปดนะครับผม เลขนาคราชนะครับผม ครับมัดรวม หุ้นรอบโลกนะครับ ครับ วางรูดไว้นะครับผม ศูนย์กับหนึ่งนะครับผม ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ก็มาดูคู่ คู่เจาะครับผมศูนย์ สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หกครับผมนะครับ มัดรวมฮานอยครับผม มัดรวมฮานอย เลขนาคราชวางรูดไว้นะครับผม สองกับหกนะครับผม สองกับหก ครับผมก็ มีสองสาม สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองแปด นะครับ หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกแปด สองเก้า หกเก้า สองหนึ่ง สองหก สองศูนย์ครับผม นะครับ เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ วี พี ครับผม มาดูครับผมเลขรอดเน้นตัวไหนให้นะครับ เน้นตัวใดก็ขอให้มาตามที่เน้นเลยนะครับผมขอให้เข้าทุก ตัวที่เน้นเลยครับผมนะครับผม หุ้นรอบโลกเลขราชเน้นไปที่ ศูนย์สาม กับ ศูนย์เจ็ด ครับผม ครับผม หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์สอง ครับผมนะครับผม นะครับ มัดรวมฮานอยครับผมเน้นไปที่ สองสี่สองห้า หกแปดหกห้า หกเก้าสองหนึ่ง ครับผมนะครับ ครับผม แคปหน้าจอได้เลยครับผม เอฟ ซี ครับ นะครับ ท้ายนี้นะครับผม เลขนาคราชขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม สวัสดีครับ